มา พี่เปิ้ลด้วยพี่เปิ้ลอยู่ไหนพี่เปิ้ลครับพี่เปิ้ลบอกว่าไงเหวี่ยงมาทางนี้บ้าง
ทำไมรีบไม่พูดอ่ะ
ทริปนี้ดูเป็นทริปผลไม้ยังไงไม่รู้นะ
ก็เป็นขอเป็นตัวแทนกล่าวขอบคุณทั้งดาราเดลี่แล้วก็ทีมงานทุกคนรวมถึงแฟนคลับทุกคนที่มาทริปนี้นะคะก็ พวกเราก็ค่อนข้างจะ ได้รับการ ดูแลอย่างดีนะคะก็ไม่ว่าทั้งอาหารเรื่องสถานที่เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พวกเราก็ค่อนข้างจะประทับใจแล้วก็เกิดความ สนุกสนานบันเทิงนะคะแล้วก็ขอบคุณน้องน้ำด้วยที่แบบว่าเต็มที่นะคะรู้ว่าเหนื่อยนะก็ แค่นี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับปรบมือพี่ให้พี่เปิ้ลนิดนึงรู้สึกว่าพี่เปิ้ลจะซาบซึ้งพูดไม่ค่อยออก <laughs> ปกติพี่เปิ้ลจะไม่ค่อยออกใหม่ว่างั้นเถอะครับขอเชิญพี่ลี่ครับพี่ลี่มา พี่ลี่ไม่เอาเหรอครับ ของใครครับ ขออีกสักคนหนึ่งขออีกสักคนหนึ่งของคนด้านหลังนะครับอีกสักคนหนึ่งมาตัวแทนนิดนึง มาเลยครับมา สักคนหนึ่งมาเลยเดี๋ยวจะตบท้ายด้วยน้องแล้วเร็วเข้าครับมาเร็ว
ผู้ชาย คนนี้
ไม่ทราบว่า
ครับ
เป็นกี่สมัยแล้วครับกำนัน
สามสมัยแล้วอะค่ะ
ทำไม
เดี๋ยวถึง พูดอะไรดีอะ สั้นๆเนาะ
พูดเหมือนหาเสียงนะครับตอนที่เป็นกำนัน
อย่าลืม ไม่ก็คือจะบอกอย่างหนึ่งว่า หนึ่งอะคือทุกคนรักน้องใช่ไหม รักมากเพราะว่าเราเชื่อว่าทุกคนรักน้องจากสิ่งที่น้องเป็นในบ้าน แล้วก็รักจากสิ่งที่น้องแสดงให้พวกเราเห็นจากความจริงใจ เราก็อยากให้น้ำมั่นใจอย่างหนึ่งนะว่าตรงเนี้ยเขาจะไม่ไปไหนจริงๆ เลือกค่ะเลือกค่ะสมัยหน้าค่ะ รักน้ำไหม รักใคร รักน้ำรักใคร รักน้ำรักใคร รักน้ำเลือกตั้งด้วย
เดี๋ยวขอถามป๋านิดนึงตอนที่ป๋าลงคะแนนเสียงให้เสียงคะแนนเสียงหมายเลขอะไรครับป๋า
ให้เทียบคะแนนเสียงคืออะไรนะ
ไม่ป๋าตอนนี้ป๋าหมายเลขอะไรยังไม่ได้บอก
หมายเลข 11 ค่ะ
หมายเลข 11โอเค ว่าแล้วเราก็เลยขอให้หมายเลข11ตัวจริงได้พูดอะไรสักนิดนึง
โอ๊ย